มาพ้อเพิ่นอยู่ร้านขายเฟอ บ้านใกล้ๆกับบ้านแม่น้องปามี่เนาะพี่น้องโดย เห็นสาวไลกับน้องอ้อเพิ่นเนาะเฮาก็เห็นหลายๆช่อง เลยอยากมาทักมาทายเพิ่นเห็นว่าน้องอ้อเพิ่นเปิดใจนี่แหละพี่น้อง
ไปนี่แล้ว
เห็นในช่องสาวไล
มันเป็นเขาง่ายนะ
โดยเข้าไปหาน้องเพิ่นเด้อเนาะ
ก็เลยอยากจะ
สบายดีสาวไล บ่เพิ่นใส่
ว่า อยากไปสมัครว่า
โดย สบายดีน้อง <laughs> โดยสบายดีอาจารย์
โดย
โดย
อืมแล้วก็คืออยู่บ้านอยู่เมืองเราบ่มีเวียกเฮ็ดเนาะ
ก็นั่นแหละ แม่น
อื
แม่นอยู่หน้านี้ยามเกี่ยวข้าวเพราะว่าเกี่ยวข้าวแล้วแล้วเขาก็บ่มีแนวเฮ็ดนะ
ม อืม
บัดนี้สมมุติว่ามีงานเฮารับงานแหละพอเดี๋ยวนี้งานเข้าแล้ว งานหนึ่ง
เฮ็ดงานอยู่ไสมีงานเข้าจัดอยู่ไสบัดนี้
อันน่ะเพราะว่าทางห้วยเมาใหญ่เด้
โอ
จ้าง FC จากเยอรมันจ้างมางานของเข้า
้ โอ
แล้วก็เลยพากันเร่งแม่ว่าสิอยากออกงาน
้
มื้อนี้ก็ลมแรงอะดิ
พอดีเร่งแบบว่าซ้อมเต้นซ้อมฟ้อนซั่นซะเนาะเพราะว่าอยากให้งานออกมาดี
แม่ แม่
เออโดยโดยโอ้ยเดี๋ยวเจอกันอีกสายอยู่บ้านเพิ่นเว้าใหญ่เนาะ
แม่
ไปเบิ่งน้องอ้อเพิ่น เต้นอยู่เทิงเวทีแม่พี่น้องเอ้ยเต้นงามจังใดเฮาก็ยังบ่ทันรู้เลยเนาะอาจารย์เนาะ รอติดตามรับชมกันได้บัดนี้เด้
ไปเชียร์หน้าร้านเพิ่นพร้อมได้เนาะสาวไลเนาะ
อ โอ้ ว่า เฮากับน้องเพิ่งสิเห็นน้องเพิ่นออกเต้น ตามวงดนตรีเนาะอ้ายเนาะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็หากะมาสมัครปีนี้แหละ
บ่
แม่นตะกี้ก็เห็นอยู่ว่าเคยถามอยู่ว่าเอ้าว่าอ้อ
โอ้ อืม ก็คือทางน้องเพิ่นนี่หาก็ไปสมัครเป็นแดนเซอร์นำอ้ายปีนี้บ่
ตัวอัน แม่น
โอ้
ตัวก็มักอยู่ว่าเขามักอยู่ว่าเขาว่าบ่มีเวียกเฮ็ดว่า
อาๆๆอา
ตัวก็เลยถามเพิ่นว่าบ่คิดว่าการที่เป็นแดนเซอร์มันต้อยต่ำบ่ก็เลยถามบอก
อืมบ่ได้คิดเลย
แต่เพิ่นตอบ
แล้วน้องเพิ่นได้ออกงานจักงานแล้วนี่นะ
ยังเลย
ยังวะ
ยัง
ก็สิเริ่มออกงานครั้งแรกคือบ้านเพิ่นเหมาแหล้วเนาะ
โอ้โดย
แม่
เออ
โดยโดย
ก็เลยบอกน้องว่าถ้าว่าเขามักเขาหักนะอาชีพทุกอาชีพมีเกียรติมีศักดิ์ศรีหมดเนาะเพราะว่า
ทางน้องอ้อ
เขาเฮ็ดด้วยใจของเขาเนาะเป็นงานสุจริตเด้เฮาบ่ได้
โดยโดย
อันนั้นโกงไผเฮาเพื่อแฮงเฮา
เพราะว่า มันบ่แม่นว่างานว่าเราไปโกงไปหยังไผเนาะงานสุจริตแบบ
แม่น
เสียงอาจสิเบาแหน่เด้อพี่น้อง
ว่าเออเราเฮ็ด แบบว่าเฮ็ดหาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรานะเนาะ
เพราะว่ามื้อนี้ลมแรง
แม่น
เออโดยโดยโดย
ก็เลยกับหักกันก็บ่ว่าหักแพงกันก็บ่ว่าแบบว่าอาจารย์เอาไปมานี่คือพี่น้องซ้ำคือครอบครัวเดียวกัน
อืมแบบคือครอบครัวเดียวกันเป็นอ้ายเป็นน้องกันเนาะ
แม่น แม่น
โดยห้วยเห็นยืนครั้งแรกก็เดียวว่าน้องอ้อพาผู้บ่าวมากินเพอใช่ดอกโอ้ยเข้าใจผิดแต่ถ้าข่อยกะ
คือว่าเปิดใจว่าติบัดว่ามี
แม่นอาจารย์เนาะ
ครับ
ผู้บ่าวบ่วะเนาะ
บ
อืมโด่ยโดย
บ่แม่นดอก
ก็คือทางน้องอ้อนี่แบบมักอาชีพด้านนี้บ่ล่ะ
โดย
ร้านนี้แซ่บ
เรา เออแบบ
บ่แม่นผู้บ่าวน้องอ้อเด้อ
บ่ เออ
<laughs> FC
เป็นจังได๋การเต้นมันก็มักบ่
มักอยู่
อ๋อแบบว่ามักเป็นนักเต้น
แบบ โดย
เออคือใฝ่ฝันมาแต่โดนนะบ่
แบบเราก็บ่เคยแบบไป เต้นจักเทื่อก็เลยอยากลองไป
อยากลองเป็นแดนเซอร์ลองเบิ่ง ว่าเป็นแดนเซอร์นี่มันสิได้ค่าแรงสูงหรือต่ำจังซี่บ่ อ๋อ จังได๋เฮาก็ยังบ่ฮู้นะเพราะว่าเฮาก็เพิ่งยังบ่ทันได้เคยออกงานเนาะ
โดย
อ๋อ โดยก็คือว่า
เอาว่าจะหักคันว่าจะหักอย่างนี้นำแดนเซอร์บ่มีดอก
มีแต่พอได้แต่อยู่ได้กินเนาะ
พอได้ พอได้แบบว่าช่วยเหลืออุดหนุนจุนเจือครอบครัวเล็กๆน้อย
อ๋อพอได้แต่อยู่กินเนาะแต่ละ
ป้าถงกันไป
ๆแม่น
มื้อเนาะ โอ้โดยแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ก็ถือว่า ทางน้องเพิ่นนี่ใฝ่ฝันมาแต่โดนแล้วเนาะอยากเป็นแดนเซอร์เนาะหรือว่าอยากเป็นลาเต้นตามห้านเวทีหรือว่าออกการออกงานแม่นบ่
โดย โดย
โดยแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ได้สิไปเจอน้องอ้อเรื่อยบาดนี้เพราะว่าเพิ่นไปงานเด้
อันน่ะ
<laughs>
ติดขอบสนามโลดแหละ
ที่ขอบสนามด้วยเนาะโอ้
แม่น
โดยน่าจะไปเจอกันมีแต่ไปเจอกันอยู่งานเนาะ
เจ้า
ไปเมื่อได้พี่น้องเอ้ยเมื่อได้
และก็ คันว่าแนวนั้นแล้วก็สิขอฝากวงเลยเนาะ
โอ้ชื่อพวกว่าอะไรอ่ะ
ชื่อวงฝันฟ้าอุดมศิลป์เนาะหรือว่าจากสองทางทาง YouTube ก็ได้เนาะ พิมพ์เข้าไปว่า ฝันเนาะ
โอ้ชื่อช่อง YouTube
ฝัน แม่นอย่าว่าสิทธิพล ฝันสิทธิพลเข้าไปในทุกคลิปในการเต้นหมอลำที่เราจะลงในหันหมดเนาะ
โดย
จะได้ติดตามสาวอ้อได้อยู่หันก็ได้อีกสองทางหนึ่งเนาะ
ก็ติดตามน้องเพิ่นตามช่องทางเจ้าเลยเนาะเพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็มี
โดย
YouTube
โดย
โอ้เฮ็ดแต่โลนนะบ่ YouTube เจ้า
ยังหักเห็นแต่2 เดือน
บ่โอ้ผ่านกดผ่านหยังนะบ่
ยัง
ยังอยู่
บ่ทันผ่าน
เออพอดีเด้อเอาน้องอ้อไปเป็นแดนเซอร์ก็ ช่วยเดือกันไปเลยเนาะ
โดย
น้องอ้อไปเป็นแดนเซอร์แล้วก็ฝาก YouTube อ้ายเพิ่นเลยเนาะ
โดยจังได๋ก็ขอฝากแหละเนาะขอฝากกัน
โดยโดย
ช่องทาง FC เนาะบ่ว่าจะ
อืม
ทางฝั่งไทยและฝั่งลาว จังได๋ก็
โดย
ขอขอบใจล่วงหน้า
โอ้ยขอบใจล่วงหน้าที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมไปซ่องอ้ายเพิ่นแล้วก็ทางน้องอ้อเนาะที่ว่าสิได้ไปร่วมงานกันกับอ้ายเพิ่นเนาะโดยอาจังใดก็ให้น้องเพิ่นกินเพิ่นกินหยังก่อนเนาะจะเฮากันเนาะโดยได้จะค่อยคุยกันอีกทีหนึงเนาะจารย์เนาะ
โดย โดย
โดย ลุงเนาะ
โอเคเนาะ
อ้อเมียสุดนะ
เออ
พี่น้อง หลังจากได้โอ้ลมกับน้องอ้อเพิ่นแล้วเนาะ
ลูกหมอลำโต
เฮาก็
ก็น้องอ้อเพิ่นก็เป็นดาวเต้นเนาะ
มาก็ ไป
มื้อนี้น้องอ้อเพิ่นก็ได้มากินเผอกับอาจารย์เพิ่นก็ได้พ้อ
ไปงานแต่งอยู่เด้ตอนนั้น ไปงานแต่งเพิ่นอยู่บ้าน
อยู่ในร้านขายเผอเนาะพี่น้อง ก็เลยได้มาถาม ชีวิตการเป็นอยู่น้องนิดๆหน่อยๆเนาะพี่น้องโดย หลังจากได้โอ้ลมกับน้องเพิ่นแล้วก็แม่น้องปามี่ก็สิขอลาคลิปลงแล้วเนาะพี่น้องโดย
เพิ่นไปมันสุภาพ
นี่ก็อยู่ร้านขายเผอเอื้อยเป่าเพิ่นเนาะอันนี้ก็ ลูกค้าเพิ่นก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ย โดยแม่น้องปามี่สิ บ่มีอิหยังหลายดอกเนาะพี่น้อง ก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ โดยสบายดี